5 อาหารต้านความอ้วนนะอาหารแรกที่เราสามารถหาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปคือ MCT Oil MCT Oil คือไขมันไตรกลีเซอไรด์สายกลาง น้ำมันอื่นๆจะเป็นแบบสายยาวนึกภาพออกไหมครับ สายยาวเนี่ยร่างกายเวลาที่ดูดซึมเข้าไปแล้วเนี่ยจะสามารถเอาไปเปลี่ยนเป็นพลังงานได้ช้า แต่ถ้าเราทาน MCT Oil เนี่ยสายมันจะสั้นลง เพราะสายมันสั้นลงเนี่ยมันเลยสามารถทำให้ร่างกายเราเนี่ย ถูกกระตุ้น burn แล้วก็เอาพลังงานไปใช้ได้เพิ่มขึ้น น้ำมันปกติอาจจะกระตุ้น burn ได้แค่ 0-3% จากงานวิจัย แต่ MCT Oil จะเพิ่มขึ้นได้เพิ่มขึ้นเป็น 5% บางคนจะสงสัยว่าแล้ว MCT Oil เนี่ยมีข้อห้ามไหม มีข้อห้ามในคนที่เคยทานแล้วปรากฏว่าไขมันในเลือดขึ้น กับคนที่เป็นไขมันไตรกลีเซอไรด์ขึ้นอยู่แล้วไม่แนะนำให้ทาน MCT Oil ข้อที่ 2 ไข่เนี่ยเป็นตัวแทนของอาหารที่มีโปรตีนสูง ใครก็ตามที่มีคอเลสเตอรอลสูงแล้วก็กินเฉพาะไข่ขาว ใครที่คอเลสเตอรอลปกติไม่เคยมีประวัติสามารถทานทั้งไข่แดงและไข่ขาวได้ โดยการที่ป้องกันความเบื่อ วันนี้เราอาจจะกินไข่ พรุ่งนี้เราอาจจะเปลี่ยนเป็นปลา วันถัดมาเราอาจจะเปลี่ยนเป็นหมูหรือเนื้อสัตว์ หรือถ้าเราเบื่อเราอาจจะเปลี่ยนเป็นข้อที่ 3 ก็ได้ คือเวย์โปรตีน เช่น มื้อเย็นวันนี้กลับบ้านมาดึกแต่อยากรับประทานโปรตีนจากอาหารเพื่อกระตุ้นการ burn โดยวิธีการกินง่ายๆแบบนี้ มื้อหนึ่งผมแนะนำให้กินแค่ 20 กรัมต่อมื้อก็พอสำหรับเวย์โปรตีนนะ เพื่อไม่ให้มากเกินไป ใครก็ตามที่จะทานเนี่ยผมแนะนำว่าเวลาไปดูนะครับ มันจะมีเวย์โปรตีนเป็นซองกับเป็นสกู๊ปนะครับ ให้ไปดูว่า 1 สกู๊ปของเขาหรือ 1 ซองของเขาเนี่ยมีโปรตีนอยู่กี่กรัมนะ แล้วให้กะประมาณว่ามื้อหนึ่งเรากินแค่ 20 กรัม ยกเว้นนะกัน ใครก็ตามที่เล่นเวทเพิ่มกล้ามเนื้ออันนั้นก็ต้องไปคำนวณเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งแต่ว่าคนทั่วไปที่ออกกำลังกายบ้างไม่ออกกำลังกายบ้าง ผมแนะนำว่าในแต่ละมื้อกินโปรตีนประมาณ 20 กรัมก็เพียงพอแล้ว ส่วนใครก็ตามอยากดูเวย์โปรตีนที่ผมทานอยู่ ไม่มีน้ำตาล ไม่มีสารก่อภูมิแพ้ทำจากธรรมชาติ 100% แล้วก็ไม่มีโลหะหนักหรือสารเคมีเจือปนด้วยนะครับ สามารถพิมพ์คำว่าโปรตีน ข้อที่ 4 คือ Apple Cider Vinegar หรือที่เรียกสั้นๆว่า ACV ตัวนี้จะมีสารที่เป็นสารออกฤทธิ์ในการช่วยในการกระตุ้น burn แล้วทำให้เราอิ่มนานขึ้นที่เรียกว่ากรดอะเซติก วิธีการกินง่ายๆ คือตัก ACV มา 1 ช้อนโต๊ะ ใส่เข้าไปในแก้ว เติมน้ำเข้าไป ใส่หลอดแล้วก็ดูด มันมีงานวิจัยว่าช่วยลดหิวด้วย ช่วยให้อาหารมื้อนั้นอิ่มนานขึ้นด้วย และช่วยในการกระตุ้น burn ด้วย ข้อที่ 5 คือกาแฟ สำหรับใครก็ตามที่คิดว่ากาแฟช่วยลดความอ้วน ผมบอกว่ากาแฟไม่ใช่ยาลดความอ้วน กาแฟที่ดีเนี่ยจะเป็นกาแฟคั่วอ่อนถึงคั่วกลาง เพราะว่าความเปรี้ยวของมันที่ปนมากับกาแฟเนี่ยเป็นการบอกว่ายังมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระที่เป็นประโยชน์จากธรรมชาติอยู่ แล้วเราก็ดื่มกาแฟเหล่านี้เป็นรูปของกาแฟดำคือไม่ใส่สารเติมเต็มใดๆเลย เป็นกาแฟอย่างเดียวจะเป็นกาแฟเย็นหรือจะเป็นกาแฟร้อนก็ได้กินได้หมดเลย ส่วนใครก็ตามนะครับอยากดูกาแฟที่ผมคิดค้นขึ้นมาเองนะครับก็สามารถพิมพ์คำว่ากาแฟ แล้วสอบถามทีมงานได้ว่ากาแฟที่ผมคิดค้นเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงแล้วผมแนะนำให้รับประทานกี่ซองต่อมื้อนะครับก็สามารถสอบถามทีมงานได้รักทุกคนนะครับสำหรับใครก็ตามที่ชอบความรู้เจ๋งๆแบบนี้นะครับที่ช่วยลดความอ้วนดูแลสุขภาพทำให้หน้าเด็กลงสามารถแชร์คลิปนี้ได้รักทุกคนนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ